เราทุกคนต่างก็เป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าก็จึงได้มาปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี้ผู้ที่มีศรัทธาอ่อนแอย่อมไม่สามารถที่จะมาปฏิบัติธรรมคือฝึกฝึกฝน กายวาจาใจของตนให้ตรงต่อธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ขอให้พันพากันรู้ตัวในเบื้องต้นนะเรามีศรัทธากันอย่างแข็งแรงแล้วถึงท่ามกลางก็พากันรักษาศรัทธาอันนี้ไว้อย่าให้มันเสื่อมอ รักษาไปจนว่าตลอดชีวิตนู่นนะอาศรัทธายังไงอ่ะศรัทธาความเชื่อในพระปัญญาตัดสรุ้ของพระพุทธเจ้านั่นเนี่ยเชื่อว่าพระองค์เจ้าได้ตัดสรุ้แจ้งซึ่งพระนิพพานจริงๆพระองค์ละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปจากพระไทยจริงๆ แล้วก็เชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของขตนเป็นผู้รับผลของกรรมที่ตนกระทำนั้นๆนแม้ตัวของตัวเองก็เหมือนกันนะก็เชื่อว่าเมื่อตนทําดีก็ต้องได้ดีแน่ทาชั่วก็ต้องได้ชั่วแน่อ่อย่างนี้นะเ <c oughs> <c oughs> ชื่อว่าข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนานี้น่ะ เช่นเป็นคฤรืหัดอย่างนี้ก็เชื่อมั่นในข้อปฏิบัติคือทานศีลภาวนานี่เมื่อผู้ได้ลงมือปฏิบัติตามให้สัมพันธ์กันไปทั้งสามประการนี้แล้วก็ผู้นั้นก็จะได้บุญมากจริงๆและสามารถขจัดบาปอกุศลออกจากกายวาจาใจได้จริงๆแต่ต้องทำจริงทำเล่นไม่ได้เรื่องมานะ ถ้าเป็น,นัักบวชก็เชื่อว่าศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเมื่อเราลงมือปฏิบัติโดยความไม่ประมาทบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นในตนนะก็จะเป็นหนทางดับทุกข์ทางจิตใจได้จริงๆนี่เราถ้าหากว่าผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนานะก็ต้องเชื่ออย่างนี้นะ <c oughs> ถ้าว่าเราไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตัดสรู้จริงอย่างนี้แล้วมันก็จะไม่ทําตามคําสอนของพระองค์ได้เลยเพราะที่เรามีความแน่ใจในการปฏิบัติตามคําสอนของพระพุทธเจ้าก็เพราะเราเราเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ได้ตัดสรู้จริงๆอืม แล้วพระองค์ก็ได้ตัดสรุด้วยข้อปฏิบัติเหล่านี้แหละเมื่อพระองค์ตัดสรุแล้วพระองค์กึยงมาทบทวนดูว่าอันที่พระองค์ได้ตัดสรุนั่นนะก็เพราะพระองค์เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์นี่เป็นฉากแรกเลยประเดี๋ยวแล้วก็ทรงบำเพ็ญสมาธิให้เกิดขึ้นแล้วก็เจริญปัญญาวิปัสสนาต่อ ดังที่ในคืนที่พระอ,องค์เจ้าได้ตัดสรุนั่นเนละทีแรกพระอ,องค์ก็เจริญสมาะเนี่ยทำใจให้สงบก่อนอย่างนี้แหละโดยเจริญอนาปานสติตั้งสติกําหนดลมหายใจเข้าหายใจออกไม่ส่งใจให้ไปทางอื่นใจมันก็เลยสงบลงสงบลงโดยลำดับแหละเพราะว่ามันไม่ได้คิดไปทางอื่นนี่ มันดูอยู่แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นนะเพราะว่าลมหายใจเข้าไปมันก็ไปถึงจิตนู่นนะนั่นไงหายใจออกมาจิตก็รู้อย่างนี้นะมันรู้อยู่ทุกระยะไปเลยถ้าหากว่าเรามีสติควบคุมจิตนั่นนะ่ะไว้ให้แน่วแน่แล้วนะเพราะฉะนั้น จิตนี่มันเมื่อมันไม่ได้คิดไปทางอื่นแล้วมันก็จึงค่อยสงบลงโดยลำดับนั่นแหละที่ท่านเรียกว่า,าได้บรรลุปสมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุทฌานไปโดยลำดับนีน่อันนี้หมายถึงพระพุทธเจ้าอันนี้นะพระอ,องค์ได้บรรลุฌานนั้นแล้วอาศัยฌานนี่แหละเป็นบาทของวิปัสนาบนี้ เมื่อพระอ,องค์เจริญวิปัสนาไปก็ได้ตัดสรุ้ในยานที่หนึ่งคือระลึกชาติหนนหลังได้ก็พระอ,องค์นับตั้งแต่นี่ถอยหลังคืนไปนะพระอ,องค์เกิดที่ไหนบ้างเป็นยังไงบ้างเป็นสุขเป็นทุกข์อย่างไรดีชั่วอย่างไรมีผิวพันณวัน,นะอย่างไรอายุยืนอายุสั้นเท่าใดมือนี่ทรงรู้แจ้งไปหมดเลยนั่นแหละ เมื่อสิ้นสงสัยในความเกิดของพระอ,องค์แล้วก็ทรงหยุดพักพอสมควรแล้วก็ทรงเจริญวิปัสนาต่อพิจรารณาธาตุขันของพระอ,องค์แล้วก็ทรงอธิษฐานถึงาธาตุขันของสัตว์อื่นก็ทรงตัดสรุญานที่สองเรียกว่ารู้จากจุต,ติ <c oughs> รู้จักความเกิดความตายความสุขความทุกข์ของสัตว์ทั้งหลายได้โดยเจ่มแจ้งไม่ขัดข้องเลยกระสัต์ทั้งหลายนั้นสรุปแล้วเรียกว่ามีกรรมเป็นของตนนี่ทรงรู้แจ้งอย่างนี้สัตว์ทั้งหลายทํากรรมอย่างไรไว้ก็ต้องได้รับผลของกรรมอันนั้นก็เพราะเหตุน,นั่นแหะเมื่อพระอ,องค์เจ้าตรัสรู้แล้วพระอ,องค์จึงสอนให้คนละ พิธีนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกนั่นนะละการบวงสรวงบูชายันต่างๆนานาเพราะว่ามันมันไม่ใช่พิธีกรรมอย่างนั้นไม่ได้ทําให้คนเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ไม่ไม่ไม่ได้ทําให้คนเราเป็นสุขคนทั้งมันจะทําให้คนเราเป็นทุกข์ทำทำให้ผู้ที่กระทานั่นแหละเป็นทุกข์ก็เช่นอย่างว่าไปฆ่าสัตว์บูชายัญอย่างนี้นะ มันก็เป็นบาปแล้วบาปมันก็นําไปสู่ทุกไปเสวยทุกอืไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพระองค์เจ้าจึางทรงสอนให้ละไม่ให้ถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกมาเป็นที่พึ่งให้ให้ถือเอาบุญกุศลที่ตนกระทําบําเพ็ญมานี่เป็นที่พึ่งเป็นที่พึ่งเป็นที่กําจัดทุกทางกิตใจเมื่อผู้ใด ได้รับความวิบัติขัดข้องอะไรขึ้นมาอันจะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ใจกลุ้มใจอย่างนี้ก็ทรงสอนให้นึกถึงบุญกุศลที่ตนทำมานี่นึกถึงความดีต่างๆเมื่อบุญกุศลความดีที่ตนทำมานั้นมาปรากฏขึ้นในจิตใจแล้วใจที่มันเคยกลุ้มเดือดร้อนเพราะความผิดหวังบางสิ่งบางอย่างมาม้่นบางก็ะ คลายออกไปเพราะมันได้ที่พึ่งแล้วนี่นั่นเนี่ย <c oughs> อันที่พึ่งภายนอกนะั่นก็อย่างว่านะน,นเงินทองเข้าของลาบยศสนเสริญนั่นนะมันไม่แน่นอนเลยมันให้เกิดความยินดีไปชั่วขณะหนึ่งแล้วมันก็เสื่อมไปส่วนว่าบุญกุศลคุณพระรัตนไกลนี่มันเมื่อเมื่อใจของเรายัางเลื่อมใสอยู่ตราบใด ยังสำรวมใจให้มั่นอยู่ในบุญในคุณนี่อยู่ตราบใดบุญคุณนี่ก็ไม่ได้เสื่อมจาก,กจิตใจของผู้นั้นบุญคุณนี่ก็ย่อมชโลมจิตใจของผู้นั้นให้เบิกบานผ่องใสให้คลายทุกข์คลายร้อนออกไป <c oughs> เพราะว่าบุญมันมีจริงนี่เพราะผู้นั้นได้ทำความดีให้เกิดมีแก่ตนจริงๆนี่ ไม่ใช่ว่าไม่มีเว้นเสียแต่ผู้นั้นไม่ได้ทำความดีอะไรอะ่ะนั่นแหละมันถึงถึงแม้จะระลึกถึงบุญบุญก็เกิดไม่ได้เนื่องจากว่าตนไม่ได้ทำไว้มันจะเกิดได้ยังไงเล่านั่นแหละ <c oughs> <c oughs> กระเพาะพระอ,องค์ตัดสรุแจ้งแทงตลอดอย่างนี้แลจึงได้ทรงสั่งสอนให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมที่ตนกระทาม,มาอย่าไปเชื่อสิ่งอื่น mm hmm. ขั้นเมื่อพระองค์สิ้นสงสัยในความเกิดความตายความสุขของความทุกข์ของสัตว์ทั้งหลายแล้วก็ทรงพัก,กจิตไปชั่วระยะหนึ่งแล้วต่อจากนั้นก็ทรงเจริญวิปัสนาต่อคราวนี้พระองค์เจ้าทรงค้นคว้า ในชีวิตของพระองค์แล้ววันนี้นะชีวิตนี่มันเป็นมาแล้วก็เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะมันมีเหตุปัจจัยอะไรนี่ก็ทรงค้นนะเมื่อเพ่งพินิษ์พิจารณาอยู่ก็ย่อมรู้ชัดว่าเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยให้บังเกิดสังขารอ่าคือว่า ทำให้จิตนยมันคิดขึ้นมาทั้งเป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้างไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปบ้างอันที่ความคิดมันไม่ยืนตัวอยู่ได้นี่เพราะความไม่รู้เป็นปัจจัยทำให้จิตใจคนเรานั้นพลิกแพงไปมาโยจะเป็นบุญตลอดไปก็ไม่ได้จะเป็นบาปตลอดไปก็ไม่ได้พลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนั้นท่านเราเลยเรียก ชื่อว่าสังขารอย่างนี้นะสังขารน,นี่แปลว่าสิ่งที่มาปรุงแต่งจิตใจนี่ให้คิดดีบ้างคิดชั่วบ้างคิดไม่ดีไม่ชั่วบ้างนี่นะเรียกว่าสังขารที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะมันมีอวิชชาความไม่รู้เป็นปัจจัยก็หมายเอาจิตดวงเดียวนี่แหละมันไม่รู้แต่เบื้องต้นน่นมานะมันไม่มีความรู้ความฉลาดเหตุนั้นมันถึงคิดทั้งดีทั้งชั่ว นี่ปัจจัยแห่งชีวิตให้พึ่งเข้าใจไอ <c oughs> เริ่มต้นแหละนี่นะมานี่สังขารน,นี่เมื่อจิตคิดขึ้นมาแล้วก็เป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณทำให้เกิดความรู้ขึ้นมานั่นแหละเมื่อมันคิดถึงบาปมันก็รู้เรื่องบาปขึ้นมามันคิดถึงบุญก็รู้เรื่องบุญขึ้นมาอย่างนี้แหละ ก็อาศัยวิญญาณน,นี่แหละเป็นผู้รับรู้ความคิดอันนั้นน่ะ <c oughs> บัดนี้วิญญาณเป็นปัจจัยบังเกิดนามรูป <c oughs> แน่นอนละ่ะถ้าไม่มีวิญญาณน,นี้มันก็จะมีแต่รูปอย่างเดียวนามจะไม่มี <c oughs> เป็นอย่างนั้นเพราะมีวิญญาณน,นี่แหละถึงได้มีนามรูปขึ้นมาที <c oughs> นี้นามรูปนั่นเป็นปัจจัยบังเกิดอายตนะ เมื่อมีมีนามีรูปนี้ขึ้นมาแล้วก็มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีหัวใจนี่มันก็มีอายตนะภายในขึ้นมาอย่างนี้แหละแล้วเมื่อมีอายตนาภายในแล้วมันก็มีอายตนาภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสธรรมารมต่างๆซึ่งเป็นคู่กันนะ เช่นรูปก็เป็นคู่กับตาเป็นต้นอย่างว่านั่นเ <c oughs> นี่ยทีนี้อายตนะนี่ก็ย่อมเป็นปัจจัยบังเกิดผัสสะ <c oughs> อายตนะภายในภายนอกนี่นะมันกระทบกันเข้าเกิดความรู้สึกขึ้นมาอย่างนี้ <c oughs> รวมทำสามสามอย่างนี้ด้วยกันเข้าไปก็เรียกว่าผัสสะคือความถูกต้อง <c oughs> <c oughs> เป็นอย่างนั้นมานี่ผัสสะเนี่ย เมื่อมันมาถูกต้องแล้วถ้าถ้าหาว่าเรื่องดีมาสัมผัสกับจิตนี้จิตก็เกิดความยินดีพอใจขึ้นมาก็เรียกว่าสุขเวทนานั่นแหละภัสสะนั่นเป็นปัจจัยบังเกิดเวทนาถ้าหากว่าจิตนี้ได้รับอารมณ์ที่ไม่ดีจิตใจก็เดือดร้อนขึ้นมาอย่างนี้จิตก็ได้เสวยอารมณ์อันไม ไม่พอใจท่านก็เรียกว่าทุกขวเวทนาเมื่ออารมณ์มาสัมผัสกับใจนี่ไม่ดีไม่ชั่วก็เป็นอุเบกขาเวทนานี่แหละพัสสะเป็นปัจจัยบังเกิดเวทนาบันนี้เวทนาเป็นปัจจัยบังเกิดตัณหาก็เมื่อเมื่อเมื่อใจได้สัมผัสกับอารมณ์ที่น่ายินดีพอใจเช่นนี้มันก็เกิดความอยากได้ขึ้นมา ในสิ่งที่มันพอใจนั้นมันก็ดำริตริตรองอยากได้ขึ้นอย่างรุนแรงขึ้นมาเกิดความรักความอะไรขึ้นมาอย่างนี้อท่านจึงเรียกว่าเวทนาเป็นปัจจัยบังเกิดตัณหานั่นนะมันี้ตัณหาเป็นปัจจัยบังเกิดอุปาทานเมื่อความอยากมีในใจแล้วหากว่าไม่สามารถจะละความอยากอน,นั้นได้ มันก็ยึดถือเอาเรื่องที่มันอยากนั่นแหละไว้ในใจเลยมันอยากได้สิ่งใดมันก็ยึดถือเอาไว้วิตกวิจาร์ณทำอย่างไรเนาะจึงจะได้สิ่งนั้นมาเป็นสมบัติของตนอะไรพวนี้นะนั่นเอะเมื่อมันมีความยึดถืออย่างนั้นมันก็ต้องวางแผนเนี่ยเสวงหาสิ่งที่ต้องการนั่นการสเสวงหานั่นเมื่อสเสวงหาโดยทางชอบไม่ได้แล้ว ก็เสวงหาเอาโดยทางที่ไม่ชอบด้วยศีลด้วยธรรมด้วยคนหมายอ่ะก็เลยกลายเป็นกรรมดีกรรมชั่วออกไปแบบนี้นะนั่นแหละก็เพราะความยึดมั่นถือมั่นในใจนั่นแหละมันเป็นเหตุให้ได้สร้างกรรมดีกรรมชั่วขึ้นในจิตใจขขงของตนอ่ะเป็นอย่างนั้นบัดนี้เรา ท่านกล่าวไว้ว่าอุปทานนั้นเป็นปัจจัยบังเกิดพบนี่กรหมายถึงกรรมภพนั่นเองแหละอุปทานเมื่อมันมีแล้วเป็นเหตุให้ทำกรรมดีกรรมชั่วดังกล่าวมานั่นแหละบันนี้กรรมดีกรรมชั่วมันก็นำจิตวิญญาณซึ่งละออกจากรก่างอันนี้ไปแล้วนะไปก่อภพอก่อชาติให้เกิดใหม่อีกไปก่อภพอหมายเวาว่างั้นแหละถ้าว่า ใจมันยึดกรรมชั่วไว้มากอย่างนี้นะกรรมชั่วมันก็นำจิตวิญญาณนี้ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นต้นถ้าหาว่าใจนี่มันยึดกุศลกรรมดีใส่ตนไว้เวลาจวนจะตายระลึกถึงบุญกุศลความดีได้มากกลัวความชั่วอย่างเงี้ยนั่นแหะบุญกุศลนี่ก็เป็นญาณพาหานะรองรับอ,อดุดมขตินี้ ไปเกิดในที่มีความสุขความเจริญที่ท่านเรียกว่าสวรรค์น่ะนั่นแหละนี่ท่านจึงเรียกว่าอุปาทานความยึดมัน่นถือมั่นเนี่ยมันเป็นปัจจัยันเกิดพบบัดน,นี่เมื่อไปเกิดเป็นเทวดาหรือว่าไปเป็นสัตว์นรกไปสวยผลวิบากกรรมที่ตนกระทำนั้นไปเมื่อเมื่อหมดบุญกุศลหรือหมดวิบากกรรม เหล่านั่นลงไปแล้ววันนี้ก็ก็เคลื่อนจากภพนั้นแล้วก็ไปเกิดเคลื่อนจากภพนั้นแล้วก็มาเกิดในโลกนี้แหละอ่าก็เลยเรียกว่าภพเป็นปัจจัยบังเกิดชาติเนี่ยนั่นแหละเรียกว่าเกิดชาติอย่างว่าคนไทยมาเกิดอยู่ในผืนแผ่นดินนี้เราก็สมมุติกันว่าชาติไทยอย่างนี้นะนั่นแหละมันก็มาจากภพนั่นแหละ ถ้าไม่มาจากนรกก็มาจากสวรรค์หรือไม่เช่นนั้นก็มาจากมนุษย์นี่แหละตายจากมนุษย์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์เลยก็มีอเป็นอย่างนั้นมีเช่นนั้นก็มาจากกำเนิดเปรตกำเนิดอสุรกายกำเนิดสัตว์เดรัจฉานแล้วมาเกิดเป็นคนอน,นี่มันแล้วตั้งแต่เหตุปัจจัยของมันนะอ่ะอ่ามันนี่เมื่อ มาเกิดเป็นชาติขึ้นมาอย่างนี้แล้วชาติก็เป็นปัจจัยบังเกิดชลาพยาธิมรณะโสกะปริเทวทุกโทมนัสอุปายาตนี่เป็นอันว่ากองทุกข์ทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นมีขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ท่านว่าเป็นอย่างนี้แหละคนเราที่เกิดมาในโลกนี้นะพระพุทธเจ้าทรงตัดสรุแจ้งปัจจัยแห่งชีวิตอะ่ะมันสัมพันธ์กันอย่างนี้แหละ มันถ่ายทอดซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆจนว่าถึงมาเกิดเป็นชาติขึ้นมาอีกแล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตายอย่างในชาติปัจจุบันนี้แหละ <c oughs> เป็นอย่างนี้ให้พากันพิจารณาดูปัจจัยแห่งชีวิตดังกล่าวมานี่นะแล้ววันนี้เมื่อเราจะถือเอาเป็นแนวทางปฏิบัตินะก็เราก็มาจับเอาว่าอาวิชชาเลยวันนี้นะ <Ừ. S 2> พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลมไปโดยลำดับดังที่อธิบายมาเมื่อกี้นี่แหละบันนี้ก็ทรงพิจารณาโดยปฏิโลม <Ừ. S 2> พิจารณาถอยกลับมาโดยลำดับ <Ừ. S 2> เพราะชาตินั่นแหละเป็นเหตุมันถึงได้มีพบ <Ừ. S 2> นั่น เพราะมีชาติมันจึงได้มีภพอย่างนี้แหละเพราะมีภพมันจึงได้มีอุปาทานถอยหลังคืนมาโดยลําดับจนมาถึงอวิชชาก็จึงมารู้แจ้งว่าเพราะอวิชชานี่แหละเป็นปัจจัยทําให้เกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารอันนี้ได้สเสวยสุขสเสวยทุกข์ต่างๆนะนั่นนะููนี่เมื่อทรงพี่นาเห็นว่าอวิชชาเขามไม่รู้เป็นปัจจัยแล้ววันนี้ก็ ทรงเพ่งพิจารณาความรู้ซีบันี้นะเมื่อความรู้เกิดขึ้นแล้วอวิชชาความไม่รู้มันก็ดับไปทีแรกก็ไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุให้ทุกเกิดไม่รู้จักความดับทุกขไม่รู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกขอันนี้เรียกว่าไม่รู้อริยสัจจะทำทั้งสีบันนี้เมื่อพระอ,องค์มากําหนดรู้ ความเกิดแก่เจ็บตายว่าเป็นทุกข์ตามความเป็นจริงแล้วก็ก็ทรงรู้เท่าความทุกข์เหล่านั้นตามเป็นจริงนี่เรียกว่าไอความไม่รู้จากทุกข์นั่นมันดับไปความรู้จากทุกข์มันเกิดขึ้นมาแทนอย่างนี้แหละแล้วก็ทรงสาวหาเหตุแห่งทุกข์นั้นทุกข์นี่มันมาจากเหตุอะไรเป็นเหตุก็ทรงรู้แจ้งว่าตัณหานั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดทุกข ตัณหานี่จึงเป็นสิ่งที่ควรละเพราะถ้าไม่ละมันก็จะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อยู่อย่างนี้ล้ำไปมันก็เริ่มต้นตั้งแต่ละตัญหาความอยากไปทำทุจริตด้วยกายวาจาใจต่างๆนะั้นะมีฆ่าสัตว์เป็นต้นนะความอยากประเภทนั้นเนะ่ะมันพาคนเราไปสู่ทุกข์ในอายยภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น ควรละตัณหาประเภทนั้นก่อนอื่นทั้งหมดเลยอะแต่สำหรับพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ละมาแล้วอันนั้นนะแล้วเวลาพระองค์เจ้าตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ทรงสอนให้พุทธบริษัทละตัณหาอันมันจะบันดาลให้ไปทำบาปมีฆ่าสัตว์เป็นต้นนั่นแหละก่อนอื่นทั้งหมดเลยอะเพราะว่า <c oughs> เมื่อบุคคลไม่ละตัณหาประเภทนั้นน่ะจะไปละตัณหาที่ละเอียดไปกว่านั้นไม่ได้มันละไม่ได้หรอก มันจะละได้ยังไงมันไปเสวยทุกทนทรมานอยู่ในนรกในเปรตในอสุรกายในะสัตว์เดรัจฉานนู่นเพราะว่าตนาาลูกอำนาจแก่ตัณหาความอยากแล้วไปทําบาปเหล่านั้นนะเ,เป็นอย่างนั้นก็ทรงรู้แจ้งว่าตัณหาความทะเยอะทะยานอยากเ,าเกิดในภพน้อยภพใหญ่ทั้งหลายเหล่านี้นะเป็นสิ่งควรละทาไมละ มันก็จะเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ไม่รู้แล้วรู้รอดพระองค์ก็กำหนดละตัณหานั่นไปด้วยอำนาจแห่งพระอริยมรรนแหละเมื่อเมื่อละตัณหาตัณหาดับลงไปแล้วก็ทรงรู้แจ้งว่าทุกข์ดับไปแล้วนี่นั่นแหละตัณหาดับที่ไหนทุกข์ก็ดับอยู่ในที่นั้นแหละตัณหาเกิดขึ้นที่ไหนทุกข์ก็เกิดขึ้นที่นั้น ตัณหาดับลงที่ไหนทุกก็ดับลงที่นั้นนะก็ทรงรู้แจ้งว่าถ้าว่าพูดอย่างภาษาเราตรงไปตรงมาแล้วก็ความอยากของจิตนั่นแหละมันดับลงนะนั่นนะเมื่อจิตไม่อยากจิตไม่หิวอะไรต่ออะไรแล้วอย่างนี้นะจิตนี้ก็ไม่มีทุกข์แล้วไม่เป็นทุกข์แล้วนั่นก็รู้ละอ๋อที่ที่ดับทุกมันดับตรงนี้ดับ ตรงที่ความอยากของจิตนี่เมื่อจิตนี่ไม่อยากไม่หิวอะไรแล้วทุกทั้งหลายก็ย่อมดับไปนี่ก็ทรงรู้แจ้งว่าที่ดับทุกท่านท่านให้ชื่อเป็นบาลีว่านิโรธนิโรธถ้าปแปลเป็นภาษาไทยเราก็เลยบอกความดับทุกนี่ดับตรงไหนอ่ะดับที่ใจเมื่อใจหายอยากหายหิวแล้วทุกทางใจก็ดับไป เมื่อไม่มีเหตุปัจจัยอะไรจะตกแต่งให้เกิดในภพในชาติต่อไปแล้วก็บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานแล้วก็ทรงรู้แจ้งว่าการที่บุคคลจะมาดับตัณหาได้นี่มันก็ต้องมีข้อวัดปฏิบัติจึงทรงรู้แจ้งว่ามรรคอันมีองค์แปดประการนั่นแหละเมื่อบุคคลมาดำเนินตามมรรคอันมีองค์แปดประการนั่นแล้ะก็สามารถที่จะมาดับตัณหานี้ได้เลยเมื่อตัณหาดับ ไปแล้วทุกข์ก็ดับไปหมดเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราจะถือเอาเป็นแนวทางปฏิบัติจากธรรมะบรรยายนี้เราก็มาพากันศึกษาและปฏิบัติตามมรรคอัน,นมีองค์แปดประการนี้แหละเมื <ME> ่อย่นให้สั้นลงไปแล้วก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญานี้ศีลก็คือความเป็นผู้มีสติสมัมปเชันญะ สำรวมระวังกายวาจาไม่ให้ล่วงพุทธบัญญัติที่ตนได้สมาทานมาแล้วอย่างหนึ่งแล้วก็สำรวมอินทรียหกคือตาหูจมูกลิน้นกายใจไม่ให้ยินดียินร้ายในเวลาเห็นรูปด้วยในตาเป็นต้นนี่เรียกว่าสำรวมอินทรียถ้าไม่สำรวมอินทรีย์ศีลก็เศร้าหมองเพราะว่าเมื่อใจเศร้าหม,มองแล้วศีลก็เศร้าหมองแหละ เนื่องจากว่าปล่อยให้ยินดียินร้ายไปตามอารมณ์ต่างๆแล้วเนี้จิตใจย่อมเศร้าหมองแน่นอนเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วศีลก็เศร้าหมองมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะเพราะฉะนั้นการสํารวมในศีลและอินทรีย์เนี่ยมันถึงไปด้วยกันเลยอะทิ้งกันไม่ได้อ่าเป็นอย่างนั้นเมื่อจิตไม่ยินดียินร้ายอะไรแล้วมาเพ่งเจริญพระกรรมฐานนะมันก็เห็นแจ้งได้ชัดเจนเลยพระกรรมฐานน่ะนั่นแหละ ภาพกรรมฐานทั้งหลายส่วนมากก็องค์เจ้ากระทรงสแสดงออกไปจากอัตภาพร่างกายนี้เองเไม่ใช่อื่นไกลอะไระแล้วกับคุณธรรมบางอย่างเช่นพโมวิหารสี่อย่างนี้แหละ,ะก็ให้เจริญให้เกิดให้มีขึ้นจนว่าใจสงบลงเมื่อเราเจริญเมตตาอย่างนี้นะเพ่งเมตตาไปมาใจมันอ่อนมันน้อมลง มันไม่คิดอิสาเบียดเบียนบุคคลใดและสัตว์จำพวกใดอย่างนี้ใจมันอ่อนมันโยนมันน้อมลงไปอย่างนั้นมันก็สงบลงได้นั่นแหละเพราะฉะนั้นเมตตาท่านจึงว่าเป็นสมถะกรรมฐานอันหนึ่งที่ควรบำเพ็ญให้เกิดให้มีบุคคลผู้รักสวยรักงามใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยเพราะความรักเป็นเหตุ มันก็ควรจะเพ่งอสุภกรรมฐานนั่นแหละเป็นอารมณ์ให้มากนี่คนที่รู้อำนาจแก่ราคะตัณหานี่ส่วนมากมันไม่ได้เจริญอสุภกรรมฐานเลยมันไม่ได้ทำอสุภานิมิตให้เกิดขึ้นในใจิตใจนี่เป็นอย่างนั้นการเจริญอสุภะไม่นคงเอาเพ่งเอาจนมันเกิดเป็นนิมิตขึ้นมาโน่นเห็นร่างกายนี้สมมติว่าจิตวิญญ,ญาณละออกไปแล้วนะ เอาทอดทิ้งไว้บนพื้นแผ่นดินนน,นานวันไปไม,มันก็เกิดเน่าเปื่อยผุพังไปส่งกลิ่นเหม็นคุ้งไปทั่วอย่างนี้นะเพ่งดูแล้วก็เห็นภาพอันนั้นเป็นไปอย่างนั้นจริงอย่างนี้นี่ท่านเรียกว่าอสุภานิมิตผู้ราคะจริตต้องมันเพ่งอสุภานิมิตนี่บ่อย,อยๆนี่ไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะไปไม่รอดอาการ ปฏิบัติธรรมนี่นะจะถึงซึ่งความเสื่อมหมายเขาว่าอย่างนั้น mm hmm. เพราะฉะนั้นแหละให้พึ่งพากันเข้าใจเหตุปัจจัยแห่งชีวิตเนี่ยศึกษาเรื่องอวิชชาความไม่รู้นี่ให้มากมากทีเดียวแหละพยายามอบรมความรู้นี่ให้เกิดมีขึ้นในจิตใจของตนนะ,ะนั่นแหละเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหานี่แหละ ตัณหานี่นะว่าเป็นรากเง่าของกิเลสตัณน,น้อยใหญ่ทั้งหลายอะ่ะถ้าระง,งับตัณหานี่ลงได้แล้วกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายก็ระง,งับดับไปหมดเมื่อกิเลสดับไปทุกทั้งหลายก็ดับไปดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้